ต้นผักขาสูงท่วมหัวเลยพี่น้อง แตกยอดขึ้นแห้งตัดแห้งแตกยอด เมืองต้นแค่กับต้นตะกบตัวไหนก็ขึ้นสูงท่วมหัวล่ะ <laughs> งามคักต้นแค่ อีแม่แพ้ว่าเราเฮ็ดหยังไว้พี่น้อง อีแม่ทำอะไรจ้า ว้าว โอ้โห อีแม่ต้มไก่ โอ้โห เปียมากเลย อุ้ย ต้มไก่ต้มน้ำปลาพี่น้อง อืม เปียๆเลย ว่าน่ะ โอ้ย ตักขึ้นแห้งบ่ได้เด้นี่ <laughs> มันสิหลุด อืม แพ้ว่าไก่ต้มน้ำปลานี่บ่มีผิดหวังครับผม อ่ะ เดี๋ยวตะหน่อยสิตำบักแตง หาซื้อบักแตงก็มีแต่หน่วยน้อยๆพี่น้อง เอาตำหน่วยน้อยนี่ล่ะ <laughs> บักแตงอันนี้เขาจะเอาไว้กินกับแจ่วกับจูเนาะ มันหน่วยน้อย แต่ว่าตอนก็ตำก็ได้ครับผม เดี๋ยวตาหน่อยสิตำ ฮะ เพิ่นกำลังตั้งห้านอยู่ เดี๋ยวมื้อนี้เน่ๆสิเข้าไปเมืองหมอลำ อ่ะ เดี๋ยวจังกินข้าวนำกันครับผม เล่นน้ำอีกแล้ว อาบน้ำสองรอบแล้ว จะเศร้ามานี่ นี่เน่เล่นน้ำอีกไม่ได้ไปดูหมอลำนะ พี่เน่ เล่นน้ำอีกแล้วเนี่ย เออ มากคักแม่น้ำพี่น้อง บ่ให้เล่นย่าน เป็นน้ำมูกน้ำมูก อากาศมันก็แห้งเย็น อันนี้น้ำฝนเนี่ยนี่ ฝนตกเมื่อคืน ฮะเดี๋ยวจังไปกินข้าวนำกัน แค่ว่าล้างกวดนมเพิ่นก็เล่นกวนแม่เพิ่นจังซั่นล่ะ เดี๋ยวยังไปกินข้าวนำกันครับ ว้าว ไก่ต้มน้ำปลา กินกับตำบักแตงพี่น้อง แซ่บๆ
เน่ๆจ้า
เนี่ยเนี่ยไปเล่น
เอาไข่ทอดมาเนี่ยเฮ้ย
ไป
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวนำกันจ้าวันนี้เพชรต้มไก่ต้มน้ำปลาจ้าเพชรที่กินหยังฝนมันตกมื้อเช้าเนี่ย เพชรเลยบ่ได้ออกตลาดฝนมันตก ตกแห้งแห้ง มึงเพชรต้มไก่ต้มน้ำปลาเปียเปียดีดีจ้าพี่น้องจ้า มาจ้ามากินนำกัน มาเด้อมาเด้อนี่เอาไก่ไหมลูก
ไปเอาไก่ไปเอาไก่กับแม่
มาเร็ว
มา ไปไปเอาไก่กับแม่เร็ว
มา มาลูกมามาหาแม่จ๋าเร็ว ลูก
กินไอติมไหม กินไอติมไหม
บอไอติมเพิ่งกินไปบ้างนึงนี่ เอา มา เอามา
ไม่กิน
เดี๋ยวแม่เก็บไว้ให้
อย่าเอาไปให้หมา ป้อนหมาดิดิ
อืม ครับ มีหยังเพิ่นก็แบ่งขาวกิน
เอ้านั่งลง ซิกดาว
อืม
สวัสดีด้วยครับพี่น้องสุขผู้สุขคนมามากินข้าวแค่ว่าตากเนื้อไปอยู่
สวัสดีจ้าใช่ไหม
สิไปชง เอาซ้อนบ่ ใส่มือบ่ นี่สดน้ำตำหมักแตงนี่พี่น้อง แต่หน่อยตำเองเด้นี่ เรื่องตำหมักแตงเรื่องตำหมักทั่วนี่ต้องยกให้ครับ อือหือ
เพชรทรายเขาเมื่อเช้านี้ได้เนี่ยว่าเขาแม่เขาเพิ่นหิวเขา ก็เลยทอดไข่ให้กิน
ไก่ต้มน้ำปลา สูตรไทยว่างอือหือ ต้มไว้ ต้มไว้ เปื่อยหลาย จนว่าสิตักบ่เป็นตัวพี่น้อง เหยียบตักบ่เป็นตัว ข้าจะป้อนเขาลูก
มึงลูกข่อยกิน
อืมทางคุณ กินทุกอย่าง ลืมมากวดวิตามินไหมมึง พี่น้อง สอบถามมาว่าแปลว่าซื้อวิตามินยี่ห้อใด หอยนี่ยาถ่ายพยาธิยี่ห้อใดเพิ่น เจ็ด พุ่นอยู่ในเฮียนพุ่น
ยาถ่ายพยาธิเป็นยาสมุนไพรพี่น้องมันเป็นคือ มันทาเอาไหม มันบ่ได้ กินเนี่ย
ถ้าเอาถ้าภายนอก
ทาท้องทาก้นกบ ทาตรงดากนั่นละ
อืมเปรย์เหรือครับ
นี่เนี่ยถามกินเขาอย่างเดียวเลย
เจ้าหนึ่งเขาว่าท่านสุก
แม่เขาแม่เขา
รับไปวะ เอาเดียว วันนี้มีหมอลำเด้
เพิ่นกำลังสู่ขวัญอั่น เจ้าอาวาส เพิ่นก็เอิ้นบ่ถูกพระมาบักหลายเลย พระมาอย่างหลายเลย
อืม ว่าเฮ็ดพิธี
เจ้าคณะจังหวัดบ่ เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอิหยังบ่
เจ้าคณะตำบล เจ้าคณะอำเภอป่ะ
จักเต็มเลยพระพี่น้อง โรงทานก็เต็ม
เฮาติดส่งของ
เดี๋ยวก็สิพาเนเน่ไปนั่นนำเพิ่นอยู่ ไปเบิ่งนำเพิ่นอยู่
หมอลำเจ้า หมอลำยามเว้น หมู่บ้านเพิ่นก็แห่
งานเพิ่นเริ่มแต่เมื่อวานเนี่ย
อืมเปรี้ยวดี เห็นป่ะ สุดยอดเลย เดี๋ยว
กินได้ทุกส่วน
อืม เนี่ยเขาเจ้าเสียงไทย ฝนแรงฝนฝนแรง บ้านก็ไปออกบุญนำเขาเจ้า บ้านตาหน่อย ออกบุญเฮ็ดบุญเข้าพรรษา
นี่ นี่ไหนแล้ววานปุ๋ย แล้วคือซื้อปุ๋ยสอบสีน้ำเงิน
หึ
แล้วคือบ่ซื้อสีคือเฮา
สีคือห้องมันแพง พันห้า
ห้าสิบอันนั้นพันสี่ห้าสิบ ซื้อบ้านไหน
กระต่ายป่ะ
ฮะ
สีเขียวกระต่าย
ยูเรียน
ดูเรียกสีกระต่ายนั่นแหละ หนูจะไปใส่ เออหนูคือซาเดียว
บ้านนี้คือแพงค่ะ พันเจ็ด
อยู่ใส่
อืม บ้านหนองขามที่เราไปซื้อ
ก็ไปซื้อบ้านน้องขามบ่ เมื่อเหรอ
มึงนึง
พันเจ็ด
เดี๋ยวก็เมื่อวาน
ยี่ห้อยัง
สีเขียว เนี่ยสีน่ะสีน้ำเงินน่ะ
เดี๋ยว มาไปหามนะ คอยไปหามบ่ เป็นไหม
หามไผ
หามนี่เนี่ย
เพิ่นไปหยัง
กดอยู่เลย เอาขาวของน้องของเยีย ครับ ถ้าเพิ่นสิกินติมก็เอาติมให้เพิ่น อุ้ยแซ่บพี่น้อง ต้มในเปียสาใจเลย วิธีการต้มปลานี่ตัวหน่อยเคย ทายให้มึงแล้วเนาะ ฮะ
อิ่ม
เพื่อ
ปล่อย
เฮ็ดหยัง เอาไฟบ่
อิ่ม อืม
ไฟก็ทุบแตกหมด อืมใส่
มันคือบ่มีหลอดมันก็แจ้ง
ไฟง่ายๆนะ
หลอดมันอยู่ไส
อืม แอลอี
บ่มี
ดี เป็นแผ่นน้อยๆ
บ่แม่นเป็นหัวเทียนบ่
อืม บ่คือตั้งสมัยแต่ก่อนเนี่ย อ่ะแล้วสองตาพอ เข้าพรรษาพี่น้อง มาเล่นบ้าน ก็ ซื้อปุ๋ย ซื้อหยังมาฝากผู้เฒ่าเด้อผู้เฒ่าที่บ้านเขา เอาเงินมาให้ผู้เฒ่าซื้อปุ๋ยบ้านเขาพี่น้อง รี่รี่แม่เพิ่นรี่ อืมขอพริกนะ พริกป่า โอ้ยพริกไก่ พวกน่ะ
อืมข่อยก็เจ็บท้องฮะ
อืมเดี๋ยวจะให้ลูก ว่าน่ะเปรี้ยวคักพี่น้อง อืม อืม ย่างแซ่บ มาเด้อ มาแซ่บนำกัน ทุกผู้ทุกคน เมืองไทยเมืองนอก
ลุกขึ้นไหมลูก
โอ้ยลูกมาหมุด เอายัง อย่าไปเล่นต้นอันนั้นเด้อ อืมพักมันออก มือขี่เข็บนี่ยังบ่ ให้แม่เอาออกให้ โอ้ยเฮ็ดหยังนะมัน ขึ้นมา มา มุดเข้าไปยังเหรอวะ อืม เอายังยังติดดัง เอายังหนูสิเอายัง
One, two, three, four, มา
ไอ้น้อง
มามา
เอา
อืม
มา เอา
ไป
อา B เอ E
อย่าไปจกหูเหียงหูหัน
โอ้ขาวเขียวดีใช่ปะ
มาพี่มาพี่มาพี่
กัดกระดูกกรอบๆ
ขอบคุณค่ะ
อืมหนังนะ
แก้ม รักแม่ไหม รัก รัก รักมากไหม
แซ่บครับพี่น้อง
รักมาก ขอบคุณค่ะ
อืม
ยิ้มหวาน ลุกขึ้น
กินยาก
เอาไป
กินยากกินซ่าหายเนี่ย
ฮะ
กินยากกินซ่าหลายบ่กินเดียวเดียว เอาลูกนะครับ
ยิ้มหวาน
อืมครับ แซ่บมาก อืม ต้มเปียสาใจอ่ะ ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ